ครับตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์หมาดรหมามาจากเมืองจีนนะครับ ท่านมาเที่ยวชมโครงการภูแสนสุขของเราอ่าก็เลยอยากจะขออาให้ท่านแสดงความรู้สึกกับภูโอโซนของเราสักนิดหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ โอ้โห มาที่นี่ดิฉันอยากจะพูดว่า ชมกับเจ้าของที่ดินก่อนนะ เพราะอะไร คือสถานที่สวยงามขนาดนี้อ่ะหาได้ยังไง แล้วก็สายตามองเห็นเนี่ยเหมือนมองเห็นทะลุไป อย่างเช่น ถ้าเราเป็นคนที่อยู่ข้างนอกก็เตือนอ่ะ ยังไม่รู้ว่าที่ดินข้างในเป็นยังไง
ไม่รู้ว่ามันจะสวยไหม
ก็ใช่สิรู้ได้ยังไงนะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยความรู้สึกว่าตั้งแต่เมื่อวานมาถึงที่เขาใหญ่เนี่ยใจคิดอยู่นะชีวิตต่อไปอยากจะใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้
<laughs>
<laughs> ไม่อยากไปไหนเลยนะเพราะอากาศก็ดีก็กล้าหายใจลึกๆอ่ะถ้าอยู่กรุงเทพขอโทษนะไม่กล้าค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นน่ะอยากจะ เชิญชวนเพื่อนฝูงน่ะอยากจะให้มามาเที่ยวนะคะ แล้วใช้ภาษาจีนนะดิฉัน คุยกับเพื่อนๆคนจีนนิดนึง
โอเค
Hello，大家好，今天我来到了考雅啊，这里呢是最近曼谷的一个森林的自然保护区，这里的空气非常好，而且呢又离曼谷不是很远，大概两个小时车程就到了。今天我来到这儿呢，是地这个地主的这块地呢，我没想到八十赖的土地竟然这么样的漂亮。我跟他说，你这里的发展，以后有机会我一定要在这里置产，也欢迎亲爱的朋友们来这里参观置产。谢谢大家。ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <laughs> โอเค